จากวิถีภูมิปัญญาเกษตรไทย สู่โคกหนองนาโมเดล ก่อนที่จะมีโคกหนองนาโมเดลนั้น ในอดีตคนไทยทำการเกษตรแบบดั้งเดิมมาก่อน เพราะฉะนั้นเราจะมาทำความรู้จักกับวิถีภูมิปัญญาเกษตรไทย สู่โคกหนองนาโมเดล เกษตรดั้งเดิม หรือเกษตรยุคโบราณ เป็นการเพาะปลูกแบบดั้งเดิม ที่อาศัยธรรมชาติ มีเทคนิคน้อยมาก และใช้เทคโนโลยีต่ำมาก เป็นการผลิตเพียงเพื่อการบริโภคของชาวนา หรือผู้ที่ทำงานในที่ดินเท่านั้น มักใช้เครื่องมือเช่น เคียว จอบ พลั่ว และเสียม โคกหนองนาโมเดลคือ การพัฒนาจัดการพื้นที่ทางการเกษตร ซึ่งเป็นการผสมผสานของเกษตรทฤษฎีใหม่ รวมกับภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพของธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่นั้น เป็นการจัดการสภาพแวดล้อมที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติ การจัดการน้ำระหว่างเกษตรดั้งเดิมกับเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรดั้งเดิมเป็นการเก็บน้ำตามฤดูกาลไว้ในที่รองรับน้ำ เช่น เขื่อน อ่างเก็บน้ำ และใช้ประโยชน์จากน้ำ โดยการรอให้น้ำผ่านทางคลองชลประทานไปยังพื้นที่ทางการเกษตรของเกษตรกร เกษตรทฤษฎีใหม่ เป็นการสร้างพื้นที่รองรับน้ำในพื้นที่ของตนเอง เพื่อใช้ในการเกษตร โดยไม่ต้องรอน้ำตามฤดูกาล ด้วยการปรับพื้นที่ทำการเกษตร ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้น้ำเพียงพอต่อการเกษตร โดยการขุดหนองน้ำ โคก สร้างฝาย และคลองไส้ไก่ ที่มาและแนวคิดของโคกหนองนาโมเดล สำหรับโคกหนองนาโมเดลนั้น เพื่อเป็นการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน จากศาสตร์พระราชา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นธรรม วิกฤตน้ำของประเทศไทยจะถูกแก้ไขโดยการจัดการน้ำอย่างยั่งยืน ในรูปแบบของโคกหนองนา โดยมนุษย์นำสิ่งที่มีอยู่นั้นมาส่งเสริมทำให้เกิดความสำเร็จในการทำเกษตรกรรมโดยเร็ว ซึ่งมาจากการปรับเปลี่ยนจากรากฐาน จากดิน จากอารยธรรม จากบริบทของพื้นที่ และจากวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ ซึ่งเป็นการพัฒนาแบบไม่มีสิ้นสุด หลักการของโคกหนองนาโมเดล การออกแบบพื้นที่เพื่อการจัดการน้ำตามภูมิสังคม ความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ ทั้งทางด้านภูมิศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ชีวภาพ วิถีชีวิต ประเพณี ขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรม โดยยึดหลักการสร้างไมโครไคลเมต หรือการสร้างระบบนิเวศย่อยๆ ในพื้นที่ส่วนบุคคล พื้นที่ชุมชน พื้นที่สาธารณะ ตามความต้องการของบุคคลและชุมชนในพื้นที่ ด้วยการร่วมมือ ลงแรง ลงแขก ลงขัน และสุดท้ายจะกลายเป็นความมั่นคงของชุมชน เป็นสังคมในอนาคต โคกหนองนาโมเดลคือ การกักเก็บน้ำไว้ใช้อย่างเพียงพอ ซึ่งการออกแบบพื้นที่จะให้ความสำคัญต่อการเก็บน้ำสามส่วนหลักๆได้แก่ หนึ่ง เก็บน้ำไว้ในหนอง คือการขุดหนองจะต้องขุดให้คดโค้ง และมีระดับตื้นลึกแตกต่างกันไปในแต่ละจุด ซึ่งก่อนขุดต้องมีการคำนวณปริมาณน้ำที่สามารถเก็บได้ในหนอง เพื่อให้พอสำหรับการใช้งาน สอง เก็บน้ำไว้บนโคก ทำได้โดยการปลูกป่า และเก็บในระบบรากของต้นไม้ที่ปลูกไว้ห้าระดับ ได้แก่ ไม้ระดับสูง ไม้ชั้นกลาง ไม้ชั้นเตี้ย ไม้เลี่ยดิน และไม้หัวใต้ดิน ไม้แต่ละระดับควรจะมีอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด ชนิดขึ้นไป เพื่อสร้างความหลากหลายของระบบราก เมื่อฝนตกลงมา ระบบรากจะช่วยอุ้มน้ำไว้ในดิน สาม เก็บไว้ในนา ยกคันนาให้สูงและกว้าง สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วง นอกจากนี้เรายังสามารถปลูกพืชผักไว้บนคันนาได้อีกด้วย การประยุกต์ โคกหนองนาโมเดล สามารถปลูกพืชต่างๆไว้ในพื้นที่ และสามารถใช้สอยได้ครอบคลุมทุกปัจจัย ช่วยลดความตึงเครียดด้านเศรษฐกิจ ลดความกังวลเรื่องรายรับในช่วงที่ติดขัดต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังไม่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วม หรือความแห้งแล้งภายในพื้นที่การเกษตร คุณค่าหรือความสำคัญของภูมิปัญญา โคกหนองนาโมเดล ถือเป็นแนวคิดแนวทางที่เหมาะสมกับสภาพชีวิตคนไทย ที่มีเกษตรกรเป็นฐานรากของสังคม จากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและหลักการทางวิชาการต่างๆ ถูกนำมาปรับเป็นคำพูดที่ง่ายต่อการเข้าใจ และนำไปสอนและถ่ายทอดแก่ชาวนา เพื่อให้พวกเขาสามารถช่วยเหลือตนเองได้ และมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อพื้นฐานชีวิตมีมาตรฐาน มีความมั่นคงแล้ว ชีวิตคนไทยจึงจะมีความมั่นคง มั่นคง และยั่งยืน วิถีภูมิปัญญาเกษตรไทย สู่โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดล เกิดขึ้นจากการที่ประเทศไทย มีภูมิปัญญาท้องถิ่นอยู่มากมาย ถูกยกระดับขึ้นเพื่อให้ภูมิปัญญาของไทยให้ก้าวไกลไปอีกขั้น เป็นการสร้างความมั่นคงในแหล่งทำกินด้านการเกษตร เลี้ยงสัตว์ สู้กับภัยแล้ง ดินขาดความอุดมสมบูรณ์ ให้หันกลับมาอุดมสมบูรณ์ โดยการปรับพื้นที่ที่รองรับฝนธรรมชาติ และการเชื่อมโยงวงจรชีวิตพืชสัตว์ ให้เดินทางร่วมกันได้ สามารถนำมาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ได้ เพราะว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเป็นฟั่นเฟือนที่สำคัญในการขับเคลื่อนประเทศชาติในระดับต่างๆ ไปสู่ความก้าวหน้าบนรากเหง้าของท้องถิ่นนั้น ภูมิปัญญาท้องถิ่นจะนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ที่ยั่งยืน อันเป็นการส่งเสริมรากฐานการพัฒนาของไทย